หนูอยากได้เกรด4วิชาครูไหม ตัวจีนน่ะ
ค่ะ
ต้องค่อยๆเขียนแบบนี้
อ๋อขอบคุณมากเลยนะคะครูหนูเขียนง่ายขึ้นเยอะเลย
โอเคจ้ะ ไหนอรณี จะเขียนได้ไหม วันนี้หลังเลิกเรียนน่ะ มาเจอครูที่ห้องพักครูด้วยนะ
ค่ะ ครูคะ ตัวจีนตัวนี้มันเขียนยังไงเหรอคะ
ไหน จะให้ครูสอนเขียนตัวไหน
เนี่ยค่ะครู มันเขียนยากอะค่ะ ครูช่วยสอนหน่อยได้ไหมคะ
ก็เขียนแบบนี้ไง
ครูคะ หนูยังเขียนไม่เป็นเลยอะค่ะ หนูขอไปเขียนเพิ่มเติมหลังเลิกเรียนได้ไหมคะ
เกสร วันนี้เลิกเรียนเสร็จแล้วอะมาเจอครูที่ห้องพักครูด้วยนะ อรณีเธอไม่ต้องมาแล้ว
ได้ค่ะ
นั่งก่อนสิ ไหน จะให้ครูสอน เขียนตัวไหนก่อนดี
ครูจะทำอะไรคะ
อ้าว แล้วหนูอยากให้ครูทำอะไรล่ะครับ
ครูพูดอะไรอ่ะ หนูไม่เข้าใจ
ถ้าหนูอยากได้เกรด4วิชาครูอะ หนูก็ต้องให้ครูมีอะไรด้วยนะ
แต่มันผิดนะคะ ครูเป็นครู ครูจะทำอย่างนี้ได้ยังไง
แต่ถ้าเธอไปบอกคนอื่นเนี่ย เธอคิดว่าเขาจะเชื่อใคร ระหว่างครู กับนักเรียนเด็กๆแบบเธอ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ครูเขาให้หนูมีอะไรด้วยเพื่อแลกเกรดค่ะ หนูกลัวมากค่ะครูใหญ่
ไม่จริงนะครับแต่ไม่ใช่เด็กนี้ครับ ผมแค่พามาเรียนหนังสือเฉยๆอะอยู่ดีๆเด็กนี้ก็กรี๊ดขึ้นมา
สอนหนังสือหรือสอนกันแน่เนี่ย สอนไปสอนมาเลยบ็อกเซอร์ตัวเดียวเนี่ยนะ
ครูใหญ่ครับ เรื่องนี้ผมอธิบายได้นะครับ
หนูมีคลิปเสียงด้วยค่ะครูใหญ่
ครูพูดอะไรอ่ะ หนูไม่เข้าใจ
ถ้าหนูอยากได้เกรด4วิชาครูอะ หนูก็ต้องให้ครูมีอะไรด้วยนะ
หลักฐานแน่นขนาดนี้ผมจะดูว่าคุณจะมีที่ยืนในสังคมไหม ผมจะประจานคุณแล้วเอาเรื่องคุณให้ถึงที่สุด
เข้ามาสิ อรณี หนูอยากได้เกรด4วิชาครูไหม
ครูคะ สมุดการบ้านนี้วางไว้ตรงไหนเหรอคะ
วางไว้ตรงนั้นแหละ มันรีบไปซะ
เออออย ครูเพนสีเรียกเธอน่ะ
โอเค ได้ได้ได้
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ